ออกจากศูนย์ขุนเลย ช่วงแรกของการเดินทางค่อนข้างจะลำบาก เนื่องจากต้องข้าม ขุนเลย เขาเอิ้นหยัง
อันครับ
อันบ่
ครับ
เออเอาลองกินหรือกินไม่ได้นะ
ครับ นั่นเลยครับ
โอ้ ใส่ตรงมานี้เลยแกทองลวกเนาะ
เออนั่นเลย
ส้มโอป่า ซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่ที่ป่าภูหลวง
อันนี้คุณตอนนั้นเด็ก <laughs> ไม่งง
ไม่อย่างนั้นตู้ตรงนั้น
หวังสับนะ พงครับ
วางวังสามปง
ครับผม
อืม แถวนี้สร้างลายไว้แถวนะ
แถวนี้หลายครับ ด้านทิศตะวันตกนี่หลายสร้างหลายครับ
โอ้มันป่ายังอุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับ
อันนี้เขาเอิ้นเมี่ยงนะครับ
สามวังสามพงครับ
วังสามปงความหมายนี้เป็นไม่ได้
มันเป็นสามคิ้วครับ
สามกิ้วลักษณะไม่ได้
ลักษณะมันคือเป็นเปาะครับคือเป็นคือเป็นไส้กรอกเนี่ย
โอ้เป็นเส้น
เป็น เป็นเปาะออกมาแล้วก็อยู่นี่วังหนึ่งก็อยู่นี่วังหนึ่งอยู่นี่วังหนึ่ง
โอ้เป็นน้ำวัง
เป็นน้ำวังครับ
อืม มันมันถ้าตรงนี้นี่มันตรงกับบ้านได้นะถ้าทางทิศตะวันตกนะ
ตรงกับปากแดงครับ
แถวนี้เขามาเอ่อมาปลูกปลาป่ะครับช่วงเนี้ย
ปลูกครับ
ปลูกแถวใดนะครับด้านใด
ปลูกไปแถวนี้แล้วครับ
อ๋อ
ปลูกไปแล้ว
ตัวนี้เขาเอิ้นมาอย่างไหนตัว
เลยยืนครับ
เลยยืนบ่
ครับ
มันมีแม่น้ำจากสายเข้ามาพอกันเนี่ย
สองสายครับ
มาจากด้านใดแด้
มาจากด้าน เลยยืนมาจากหินโสครับ
หิน
จากเออว่าเลยมาจากซาบเลย
อืม มันสิเป็นแม่น้ำมาบรรจบกันเนาะ
ครับนั่นมันจบ
ไปฮอตกันบ่ได้นะ
อ๋อนี่ครับนี่ครับลงจากของนี่ครับเนี่ย
ก็ลงเนี้ย มันส่องสายบอกมันพอกันนะ
ครับสองสายครับสองสายเส้นหนึ่งมานี่เส้นครึ่งหนึ่งมาจากพ้นครับ
อ๋อ
บรรทบกันลงไปนี่แหละ
ครับครับ เบื้องหน้าที่เราเห็นนั้นก็คือ เตาตาดหรือบ้านเลยเตาตาดบ้านโนนพัฒนา ซึ่งจากเส้นทางที่เราเดิน ออกจากขุนเลย ข้างหลังเฮาหัน ภูอย่างนะ
ภูควงครับ
ภูข่วงบ่มันอยู่ในของภูหลวงบ่ครับ
ครับอยู่ในภูหลวงครับด้านทิศตะวันตกครับ
โอ้นี่ด้านทิศตะวันตก
ครับ
ภูว่าเรายืนอยู่นี่แต่เขาเอิ้นจุดอย่างนะจุดตรงนะ
โอ้ เกี่ยวกับข้อแถวครับ
อ๋อ เบื้องหน้าที่เรามองเห็นอยู่นั่นก็คือภูขวาง ซึ่งเป็นภูที่สูงสุดของภูหลวง โอเค